นี่ก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ นี่คือถังพักน้ำ กรองด้วย เรซินหนึ่งกระบอกนะ เป็นท่อ พี วี ซี เป็นเรซินแล้วก็คาร์บอนครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ถังแรก เนี่ยเป็นหิน ถังสองเป็นทราย ถังสามเป็นถ่าน ถังสี่นี่ก็เป็นตัวพักน้ำ เนี่ยคราบหินปูนมัน ยังปรากฏอยู่คือหินปูนไม่สามารถที่กรองได้ อย่างน้อยก็ได้ผ่านเรซินหน่อยหนึ่งก็ลด ได้แล้ว ก็เลยมาติดตั้งเครื่อง กรองน้ำอีก อันนี้เป็นเครื่อง กรองห้าขั้นตอนโดยถอด ไอ้สองขั้นตอนสุดท้าย ไปต่อเข้าก่อนที่จะเข้าเครื่อง อาร์ โอ ระบบ อาร์ โอ อันนี้ห้าขั้นตอน ห้าขั้นตอนสามตัวนี้แล้วมาเข้าตัวนี้ เข้าตัวนี้แล้วก็ เข้าตัวนี้ผ่านตัวนี้แล้วก็ กลับไปตัวนี้ กลับไปตัวนี้ ตัวสุดท้ายเนี่ย มาเข้า ตัวขั้นตอนสุดท้ายของระบบห้าขั้นตอน เข้านี่เสร็จแล้วตัวนี้ก็ สายขาวนี้เข้า เครื่อง เรียกว่ามอเตอร์ปั่นน้ำเนี่ยตัวนี้ แล้วก็เข้าตัว กรอง อาร์ โอ ตัวนี้ขั้นตอนสุดท้าย น้ำออกมา ได้ ประมาณนี้ ส่วน ด้านล่างนู้น อันนู้นเป็นน้ำทิ้ง ก็จะไหลแรงกว่า น้ำที่กรองได้ อันนี้วัดค่า เขาเรียกค่าอะไรค่า พี พี เอ็ม วัดสารแขวนลอยในน้ำ ค่า พี พี เอ็ม ได้ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยแปดสิบ นะ ก็ยังอยู่ใน มาตรฐาน น้ำดื่มที่ ดับเบิลยู เอช โอ รับรองหรือ องค์การอนามัยโลกรับรองว่า สามารถดื่มได้นะ แต่บ้านเรามากำหนดค่าเอาแค่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆซึ่ง ห้าสิบเนี่ยเขาบอกว่ามัน มันกลั่นกรองเอาน้ำเอาคุณภาพน้ำที่มีประโยชน์ต่อร่างกายออกไป เกือบหมดนะ คือถ้ามัน ถึงร้อยหรือสองร้อยเนี่ยยังมีสารที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย ไอ้นั้นก็ ยังสามารถดื่มได้นะน่าจะสามารถดื่มได้แล้วล่ะ